สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9Games นะครับ กับ Ragnarok Gravity นะครับ กับกิจกรรมต้อนรับอาชีพใหม่ REBELLION นะครับ นักรบปืนกลเอ่อมาลงทะเบียนเพื่อรับของรางวัลได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง แปด ธันวาคมนะครับ นะครับ มากดลงทะเบียนได้นะครับ นี่ครับ ล็อกอินแล้วก็ลงทะเบียนกันได้นะครับ ส่วนผมรอบนี้ก็คือจะมาแนะนำเอ่อ Gunslinger นะครับ กับสาย Mix นะครับ ก็เลยจะมาแนะนำให้ดูนะครับ ว่าความแตกต่างยังไงครับ อันนี้เข้าเว็บจำลองการเล่นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ ตอนที่ผมจะจำลองการเล่นนะครับ ผมก็จะมานั่งคำนวณก่อนครับ ว่าจะหาค่าอะไรที่ดีที่สุดในการเล่นนะครับ นะครับ ขั้นแรกผมก็มาเลยครับ นี่ครับ เลือก Gunslinger เลยครับ อ่า job เจ็ดสิบครับ นี่ครับ มันจะบวก status อะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมลองทดสอบนะครับ อ่า เอ จี เก้าเก้า เด็ก เก้าเก้า นะครับ สิ่งที่จะได้มานะครับ นี่ครับ ค่า heat นี่คือค่าความแรงในการยิงนะครับ อันนี้ฟรีคือค่าการหลบหลีกนะครับ มันก็จะได้ เอ เอฟ พี ดี เท่าไหร่ แล้วก็เลือดเท่าไหร่ มานาเด้งเท่าไหร่เนี่ยครับ ผมจะจำลองนี้ก่อน อันนี้ผมก็จะแปลงเป็นสาย Mix นะครับ นี่ครับ สาย Mix ผมก็จะทำไว้แล้วครับว่าเทียบตารางนะครับ ถ้าลง strength เนี่ยที่ลงไว้นี่คือแบกน้ำหนักครับ กระสุนต้องแบกเยอะมากครับ เป็นตัวละครที่ใช้กระสุนไวมากครับ สามพัน ลูกนี่ยิงแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ หมด หมดไวมากครับ ครับผม อันนี้คือการจำลอง status ของผมนะครับ อันนี้ให้ดูระหว่าง เอ จี เก้าเก้า กับ เด็ก เก้าเก้า นะครับ ค่า heat และค่าฟรีนะครับ คือค่าหลบหลีก ในค่า เอช พี ดี นะครับ แล้วก็ค่ามานาเด้ง เอ่อ เนื่องจาก Gunslinger เนี่ยจะใช้มานาเยอะมากในการใช้ skill แต่ละครั้งนะครับ ถ้าให้เด้งทีละห้าเนี่ยจะไม่ทันการครับ แต่ผมก็ต้องมีติดไว้ให้มันเด้งสิบครับ ความจริงมันต้องได้ครึ่งหนึ่งของการเด้งนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ไม่มีสายแบบ เอ่อ ต้องใช้ปั๊มยาอะไรมากมายครับ อันนี้คือสามารถไปคนเดียวแบบสบายๆ เล่นแบบสบายนะครับ อ่า อันนี้ก็มาดูตัวอย่างที่สองนะครับ อันนี้คือค่า status แรกนะครับ ถ้าเราอัพอย่างนี้เราจะได้ตารางแบบนี้มานะครับ ตอนแรกผมคำนวณเลยครับ เอ่อ เอ จี เก้าสิบเจ็ด เด็ก แปดสิบหก นะครับ luck ห้าสิบ ค่า critical ผมต้องการ ยี่สิบ ครับ เพื่อต้องการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดติดคิมันก็จะได้ยิงแรงเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นยิง อ่า เบิ้ลทีละ สี่ร้อย พอติดคีก็จะเป็นเบิ้ลทีละ เจ็ดร้อย อะไรเงี้ยครับ จะเพิ่มได้ครับ ครับผม อ่า ค่า heat เนี่ยคือค่าความแรงในการยิงนะครับ damage จะอยู่ที่ตัวค่า heat นะครับ ถึงเราลง Dex เก้าเก้า ก็ได้ค่า สามร้อยแปดสิบสี่ นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ถ้าเล่นตารางสองนะครับ แต่ไม่มีค่า Vit นะครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะยิงแรงกว่า Dex เก้าเก้า นะครับ เห็นไหมครับ จะยิงแรงกว่า Dex เก้าเก้า ทำไมถึงว่ายิงแรงกว่า Dex เก้าเก้า นะครับ คือค่า luck เนี่ยครับ มันจะไปเสริมค่า heat กับค่า flee นะครับ เห็นไหมครับ ใกล้เคียงกับ AGI เก้าเก้า เลยครับ โดยการลดค่า stat ของเราหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมครับ ลดลงมาเนี่ยประมาณสักสิบหน่วยเนี่ย แบ่งแบ่งออกมามากระจายมาลงค่า luck ลงค่า strength ลงค่า Int ได้นะครับ เห็นนะครับ แบ่งมาแบกน้ำหนักบ้าง เอ่อ mana เพิ่มบ้างอะไรนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วค่า เอฟ พี ดี นะครับ เห็นไหมครับ จะต่างกันแค่สองนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าจะมาเสริมค่าอื่นได้เยอะครับ ค่า Perfect Dodge นี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วค่า Critical นะครับ ที่จะได้มานะครับ อ่า อันนี้คือเลือดมันน้อยนะครับ ผมก็เลยอยากจะมีเลือดบ้าง ผมก็จะมาทำ stack ที่สามนะครับ ดูซิ อ่า ผมจะทำตารางเทียบว่าจะเล่นสาย Mix แบบไหนดี เห็นไหมครับ อ่า ผมเนี่ยลดค่า Dex นะครับ ค่าความแรงลงเพื่อจะมาเพิ่ม Vit นะครับ จากเลือด สี่พันหกร้อย กลายเป็น หกพัน นะครับ เพิ่มเลือดมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อย เลยนะครับ เอ่อ เห็นไหมครับ ก็จะยิงเบากว่า stack ที่สองนะครับ อ่า stack ที่สองประมาณ สิบ กว่าหน่วยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ค่าหลบหลีกเนี่ยครับ ยังเท่าเดิม Perfect Dodge เท่าเดิม Critical เท่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ค่าความเร็วในการ เอฟ พี ดี ก็เท่า อ่า เท่าเดิมครับ แต่ อ่า สิ่งที่เรา อ่า เราอยากรู้ว่าค่า เอฟ พี ดี น่ะ ขึ้นอยู่กับอาวุธปืนนะครับ เราที่เราจำลองการเล่นนะครับ เดี๋ยวเราเรามาทำดู stack ที่สองกันแล้วนะครับ อ่า ครับผม เรามาทำจำลองการเล่นนะครับ เราจะได้เทียบ เทียบได้นะครับ เห็นไหมครับ เราดูจากค่า เอ จี เก้าเก้า กับ เด เก้าเก้า เป็นพื้นฐานนะครับ ตอนเลเวลเก้าเก้า นะครับ มันเป็นเท่าไหร่ เราจะทำให้มันมากกว่า อ่า ฮิต สามร้อยแปดสิบสี่ ได้ไหม ทำได้ครับ โดยการเพิ่มค่า luck ครับ แล้วก็ลดส่วนอื่นแทนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำ อ่า ตารางที่สามก่อนนะครับ แปดสิบเจ็ด Dex เจ็ดสิบสี่ อันนี้เป็นสาย mix นะครับ เป็นสาย mix สำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรอะไรเงี้ยครับ สามารถเก็บเลเวลได้นะครับ ความจริงมันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลนะครับ แต่ผมชอบเล่นสาย mix มากกว่าครับ มันเล่นได้ หลายแนวทางดีครับ อ่าครับ stack point เจ็ดสิบสี่ สามสิบสาม ห้าสิบสอง สิบหก นะครับ strength ที่ผมลงไว้เพื่อ แบกน้ำหนักครับ ไว้แบกกระสุนครับ อ่า อันนี้เราได้มาแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่า เรามาถือปืนคู่นะครับ เห็นไหมครับ ค่า เอฟ พี ดี ขึ้นมาแล้วครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ครับ ถ้าถือปืนคู่อ่ะ มันจะยิงเร็วขึ้นครับ อันนี้ shotgun คือถ้าเป็นถือลูกซองเนี่ย โอ้โห ค่า เอฟ พี ดี ตกมากครับ อันนี้คือเวลาจำลองการเล่นแล้วก็มาเลือกดูได้นะครับ ถ้าอยากดูก็อยากจะลองการเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ดูได้นะครับ อ่า เอ๊ะ ทำไมค่าฮีทมันเบาไป สมมุติว่าเราไม่เอาค่า strength นะครับ เรามาเพิ่มค่า dex ก็ได้ครับ เราก็มาจำลองเลยครับ อ่า เอาเราไม่เอา int เราก็มาเพิ่มค่า dex ได้เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ เราก็เพิ่มมาเลย ถ้าเราอยากเน้นแรงอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่เอานะครับ ดูครับ จะ อ่า จะทะลุ อะไรครับ ตอนเนี้ย ทะลุแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบหก มากกว่าแล้วครับ แค่ตัดสองตัวนี้ออกไปนะครับ เห็นไหมครับ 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 ยิงแรงกว่า dex เก้าเก้าแล้วครับ เห็นไหมครับ เอ จี เก้าเก้ากับ dex เก้าเก้าแล้วครับ ยิงแรงกว่าละ อ่า ถ้าเกิดเรามาเพิ่มค่า luck ให้ถึง สี่ร้อย ทำได้ไหม ได้ครับ เราก็ลดค่า เอ จี ครับ ลดไปสักเนี่ยครับ แล้วก็มาเพิ่มค่า luck เพิ่มได้ครับ เพราะว่ายิ่ง stack สูง มันจะใช้ค่า point เยอะ เราก็ใช้ตัวตัวนี้เสริมเอาครับ ทำไมไม่ขึ้นตรงๆ เพราะขึ้นตรงๆ มันใช้ทีละเก้า แต่นี้ใช้ทีละเจ็ด เราจะได้ค่า critical เพิ่มด้วยครับ เห็นไหมครับ เราแค่ลด point มานะครับ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วนะฮะ เราจะต้องการ สี่ร้อย แล้วก็ลดไปอีกได้ครับ เอาสัก หกสิบเก้า ก็ได้นะครับ นะครับ ถ้าเราต้องการความแรงอย่างเดียวนะครับ มันก็ทำได้ครับ เห็นไหมครับ เกือบสี่ร้อยแล้วครับ ลดได้ครับ ลดทีละสิบ เราก็ลดไป มันเป็นการจำลองครับ ดีกับเล่นไปอัพไปผิด โอ้โห เสียดาย ต้องมาซื้อ ไอเทม restack อีกก็จะเปลืองมากครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ฮิตถึงสี่ร้อยเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเท่ากันอย่างเงี้ย เราสู้มาเพิ่ม dex โดยตรงดีกว่า อันนี้ผมแค่จะทำให้ดูว่าถ้าเยอะสุดมันจะได้ขนาดไหนนะครับ เห็นไหมครับ ทำฮีทได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดเลยนะครับ สูงสุดแต่ลักเราเพิ่มเป็น critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าจะเล่นแบบนี้ก็คือยิงแรงอย่างเดียวเลยครับ มันลงค่า luck ก็จะเสริมความแรงได้ครับ แต่ว่า stack point เราเราก็มาเทียบดูว่าถ้าเกิดเราเล่นแบบนี้นะ เราจะเสียอะไรบ้าง ค่าความเร็วในการยิง เห็นไหมครับ ที่เราต้องหายไปเลยเยอะเลย อย่างเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ เลือดเด้งก็น้อยกว่าอะไรเงี้ยครับ ค่า เอช พี เนี่ย ค่าหลบหลีก เห็นไหมครับ หายไปยี่สิบกว่า หายไปยี่สิบกว่าหน่วยเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่สิ่งที่ได้มาคือค่า critical กับค่ายิงแรง สองค่านี้นะครับ ยิงเบากว่า สามสิบ หน่วยเองครับ ยิงเบากว่า สามสิบ หน่วย แต่ว่าสามารถหลบหลีกได้ดีกว่าอะไรนี้ครับ ยิงได้เร็วกว่าอะไรเงี้ยครับ เลือดเยอะกว่าอะไรเงี้ย ก็สามารถทำให้เรายืนได้ง่ายขึ้นนะครับ นะครับ แต่ผมก็เล่นคร่าวๆไว้ อันนี้คือทั้งตัวมีแต่ของฟรีนะครับ ไม่ต้องคิดมากครับ ฟรีทั้งตัวครับ เห็นไหมครับ ฟรีทั้งตัวครับ ก็มายิงเห็นไหมครับ มันก็ยิงเร็วนะครับ นะครับ ยิงได้เร็วพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับ เราก็มายิงเล่นได้ นี่คือสาย Mix นะครับ ถ้าเกิดเท่ายิงไกลนี่ก็บางทีก็เดินไม่ถึงตัวเราเลยนะครับ เพราะว่ามันยิงเร็วขึ้นครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยเดินไม่ถึงเราได้นะครับ เอ่อ ถ้าเกิดอยากยิงแรงก็นั่นแหละครับ ขึ้นอยู่กับไอเทมแต่ละคนแล้วครับ ขึ้นอยู่กับเป๋าตังค์แต่ละคนแล้วครับ ว่าใครมีงบมากงบน้อยครับ อันนี้เป็นของฟรีนะครับ มันก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันครับ เพราะว่าตอนนี้ เอ่อ ค่า dex เนี่ย มันยังไม่ถึง เอ่อ เจ็ดสิบสี่ ครับ มันยังยิงเบาอยู่นะครับ เพราะว่าค่าความแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับค่า heat นะครับ เพราะ strength เนี่ยที่อัพไปเนี่ยไม่ได้บวกค่า damage เลยนะครับ ไม่ขึ้นอยู่กับค่า damage เลยครับ เพราะว่าตัวละครที่ต้องใช้การยิงไกลต้องขึ้นอยู่กับค่า heat เท่านั้นครับ อันนี้คือก็มาแนะนำดูครับ การเล่น Gunslinger สาย Mix เป็นยังไงนะครับ ว่าก็สามารถยืนหยัดได้นะครับ สายฟรีนะครับ อันนี้ผมยังไม่รู้เลยครับ ลงยังไงผมก็เล่นเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ก็ลงเท่าที่ลงนะครับ อันนี้คือเพิ่มระยะความแม่นแล้ว ความแม่นแล้วก็ยิงไกลเพิ่มนะครับ ก็สามารถยิงศัตรูระยะไกลได้นะครับ นะครับ บางทีก็เดินไม่ถึงเราแล้วครับ เพราะว่ายิงไกลแล้วก็ยิงเร็วนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ อันนี้สำหรับสายฟรีนะครับ มันเล่นแบบง่ายๆครับ กับคนที่งบน้อยๆเล่นสาย Mix ก็ดีนะครับ ช่วยให้เราประหยัดและสามารถเก็บเลเวลพอได้นะครับ ขอบคุณครับที่ตามรับชมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามดูผมนะครับ ผมขอบคุณมากเลยครับ ไม่คิดว่าจะทำไปแล้วมีคนมาดูและติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ